ดีครับ ผมชื่อเด็กชายชนะกันจังคสุชื่อเล่นชื่อน้องกัปตันครับ วันนี้จะมาอ่านยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบครับ ยออียียีไม่เอกยี่สออีบอสิบอเอกดอเอ็ดยี่สิบเอ็ด ยออียียีไม่เอกยี่สออีบอสิบสอองอสองยี่สิบสอง ยอยียีไม่เอกยี่สออีบอสิบสออาบอสามยี่สิบสาม ยออียีไม่เอกยี่สออีบอสิบสออีสี่สิบไม่เอกสี่ ยี่สิบสี่ ยออียีไม่เอกยี่ สออีบอสิบ หออาหาหาไม่โทห้ายี่สิบห้า ยออีไม่เอกยี่สออีบอสิบหออกกหกยี่สิบหก ยออียีไม่เอกยี่ สออีบอสิบ จอเอกดอเจ็ดยี่สิบเจ็ดยออียีไม่เอกยี่สออีบอสิบปอแอดอแปดยี่สิบแปด ยออียีไม่เอกยี่ สออีบอสิบกออกกไม่โทเก้ายี่สิบเก้า สออามอสามสออีบอสิบสามสิบ สออามอสามสออีบอสิบอเอกดอเอ็ดสามสิบเอ็ด สออามอสามสออีบอสิบสอองอสองสามสิบสอง สออามอสามสออีบอสิบสออามอสามสามสิบสาม สออามอสามสออีบอสิบสออีสี่สิบเมสี่สามสิบสี่ สออามอสามสออีบอสิบหออาหาหาไม่โทห้าสามสิบห้า สออามอสามสออีบอสิบหออกกหกสามสิบหก สออามอสาม สออีบอสิบจอเอกดอเจ็ดสามสิบเจ็ด สออามอสามสออีบอสิบปอแอดอแปดสามสิบแปดสออามอสามสออีบอสิบกเอากกไม่โทเก้าสามสิบเก้า ย สออีสี่สิบ ไม่เอกสี่สออีบอสิบสี่สิบ